กรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้พัฒนาการให้บริการงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจึงได้จัดพิธีการทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยมีนางสาวสาวนีมุสีแดงอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในพิธีด้วย
และกรมวิทยาศาสตร์บริการเป็น หน่วยงานหลักนะคะที่ทำการวิเคราะห์ทดสอบ ในสินค้าและผลิตภัณฑ์ดังนั้น งานภารกิจของกระทรวงวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวหลักในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ
กรมวิทยาศาสตร์บริการแหล่งรวมความเชี่ยวชาญร่วมสร้างเศรษฐกิจอาเซียน